นี่คือสี่คำถามที่จะถามตัวคุณเองว่าจะมีแฟนดีไหม หรือว่าอยู่คนเดียวจะดีกว่า สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่อง สตอรี่สีดำนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงใครก็ตามนะครับที่ยังสับสนเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ ว่าเราจะมีแฟนดีไหม จะเปิดใจให้ใครดีกว่า หรืออยู่คนเดียวดีที่สุดสำหรับเราแล้ว วันนี้ผมเลยมีสี่คำถามครับที่อาจจะทำให้เพื่อนๆหาคำตอบของเพื่อนๆเจอจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากให้เพื่อนๆลองมองย้อนกลับไปในอดีตนะครับ แล้วก็ถามตัวเองดูก่อนว่าเพื่อนๆเนี่ยยังมีอดีตหรือแฟนเก่าที่ยังคงค้างคา ยังคิดถึงหรือยังฝังใจอยู่ไหมครับ หรือว่าคนเหล่านั้นเนี่ยทำให้เราเจ็บอยู่ไหม ผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าคุณเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยแต่คุณยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ มันจะเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาทันที เป็นธรรมดาครับที่มนุษย์เราเกิดการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบยังไงใช่ไหมครับ ก็บางทีคนเก่าก็หล่อกว่าครับ รวยกว่า ดูแลเราดีกว่า หรืออาจจะรวมไปถึงความคิดฉลาดกว่า ทำงานเก่งกว่า ขยันกว่า ทุกอย่างเลยครับ มันเป็นข้อเปรียบเทียบในชีวิตเราได้หมด คนเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุด มันจึงเกิดการเปรียบเทียบทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ เมื่อคุณทะเลาะกับคนใหม่คุณจะคิดถึงคนเก่าทันที โดยคำถามนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าคุณยังมีคนเก่าอยู่ หรือยังคิดถึงคนเก่า ยังฝังใจกับคนเก่าอยู่ มันไม่ใช่ผลดีกับคนใหม่ครับ สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็วนกลับมาเหมือนเดิมครับ เลิก แล้วก็หาใหม่ แล้วก็เลิก แล้วก็หาใหม่ เพราะว่าคุณยังคิดถึงคนเก่าอยู่ เอาจริงๆครับ ความคิดถึงคนเก่ามันไม่ผิดหรอกครับ มันเป็นความรู้สึกที่ดี สำหรับคนใหม่เขาก็คงคิดเหมือนผมเลยครับ แต่อย่าให้มันไปทำร้ายความรู้สึกของคนใหม่เลยครับ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าความรักครั้งเก่ามันก็เหมือนกับหนังสือแหละครับ เมื่อคุณอ่านจบแล้ว คุณก็ควรเก็บไว้ในที่ที่ของมัน ไม่ใช่เก็บไว้ใกล้ตัวครับ อยากให้เพื่อนๆลองถามตัวเองดูนะครับว่าในวันนี้เพื่อนๆรักตัวเองมากพอหรือยัง มากพอที่พร้อมจะแบ่งความรักของตัวเองให้กับคนอื่นหรือยัง เพราะการที่เรารักตัวเองนั่นแหละครับ เราจะดูแลตัวเองดีมากๆ เมื่อคุณรักตัวคุณเอง มันก็เหมือนคุณทำตัวเองให้โลกทั้งใบของคุณเนี่ยเป็นสีชมพูด้วยตัวของคุณเอง จะทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นไปเรื่อยๆ จากเมื่อวาน จากวันนี้ที่เป็นอยู่ ทุกๆอย่างเลยครับ ทั้งเรื่องสุขภาพร่างกาย ออกกำลังกาย กินอาหาร ทุกอย่างเลยครับ คุณจะเฮลตี้ทุกอย่าง ก็จะเพื่อใครล่ะครับ ก็เพื่อตัวเองนั่นแหละ เพราะคุณรักตัวเอง คุณดูแลสุขภาพจิตตัวเองให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเรื่องงาน เงิน ครอบครัว เช่นกันครับ เมื่อเวลาเรารักใครสักคน เราก็อยากให้เขาเป็นเหมือนเรา ทีนี้แหละครับ คุณจะ support เขาด้วยตัวของคุณเอง ดูแลกัน คุณรักเขาเขารักคุณ โดยไม่ต้องบอกอีกฝ่ายเลยว่าฉันต้องการอะไรขาดอะไร คุณจะเติมเต็มให้กันโดยที่แบบคนไม่รู้ตัวเลย คุณจะไม่รู้สึกว่าขาดอะไรไปเลยครับ สุดท้ายคุณจะไม่ต้องมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าคุณหรือเขาใครรักมากกว่ากัน แต่พอเอาเข้าจริงๆ เวลาเจอกับตัวเองที่ตอนเวลาตัวเองอกหัก หรือเวลาที่เพื่อนๆอกหักอะครับ มันก็จะมีใครหลายๆคนที่จะบอกกับเราว่า ให้กลับมารักตัวเอง เอาจริงๆคำพูดคำพูดนี้ผมก็ไม่เคยเข้าใจมาก่อนเลย เอาจริงๆคำพูดนี้มันเป็นคำพูดที่ดีนะครับ เพราะมันเป็นคำพูดที่ให้เรากลับมาคิด คิดว่าเราจะรักตัวเองยังไง นั่นแหละครับ ต่อจากนี้มันคือวิธีที่เราจะรักตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราหันกลับมารักตัวเองได้ เราก็จะรู้วิธีที่จะรักคนอื่นเป็นเหมือนกัน ข้อนี้อาจจะเป็นมุมมองที่แตกต่างนะครับ ผมจะถามว่าคุณโตพอหรือยัง โตพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้หรือยัง เอาจริงๆก็หมายถึงเรื่องเงินนั่นแหละครับ สำหรับผู้ชายก็ถ้าคุณคิดว่าเลี้ยงเขาได้แล้วต้องเลี้ยงให้ดีด้วย เพราะว่าในความจริงมันไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกครับที่อยากมาลำบากกับคุณ แต่บางทีมันก็มีนะครับผู้หญิง แต่ในยุคนี้ครับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาเก่ง เดี๋ยวนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่หาเงินเก่งกว่าผู้ชายหลายๆคนอีก เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งคุณก็ได้ แต่ถ้าในส่วนของคุณผู้หญิงการเลี้ยงตัวเองคือยังไง ในมุมมองของคนทั่วไปผมก็คงคิดว่าแค่เราเลี้ยงตัวเองให้ได้ไม่ไปเป็นภาระของคนอื่นแค่นั้นก็พอแล้วครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับ ผมจะให้เพื่อนๆถามตัวเองก่อนนะครับว่าเพื่อนๆยอมรับตัวเองได้หรือยัง การยอมรับตัวเองในที่นี้ผมหมายถึงว่าเราทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกันครับ ถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกัน บางคนขาดความรักความเอาใจใส่ สุดท้ายนิสัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ มีทั้งดีและไม่ดี รวมไปถึงความต้องการของคุณด้วยครับ คุณต้องหาคำตอบให้ได้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต ความฝันของคุณคืออะไร เป้าหมายในชีวิตของคุณอะไร ความหมายในชีวิตของเราก็แตกต่างกันครับ เราอยากรวย อีกคนนึงอยากใช้ชีวิตแบบชิลๆ มีความสุขแค่นี้ก็พอแล้ว เรื่องพวกนี้ครับคือเรื่องที่ต้องปรับเข้าหากัน เพราะฉะนั้นการจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับคุณ คุณก็ต้องพร้อมที่จะยอมปรับเปลี่ยนตัวเอง และเข้าใจอีกฝ่ายเพื่ออนาคตของความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วชีวิตคู่ก็เหมือนกับการเดินทาง เราจะเดินทางไปในเส้นทางเดียวกันได้ เราก็ต้องยอมรับฟังเส้นทางของอีกฝ่ายด้วย สุดท้ายแล้วถ้าคุณดูมาถึงจนถึงตรงนี้นะครับ คุณยังหาคำตอบไม่ได้ว่าคุณจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ดีไหม แล้วถ้าสมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในตอนนี้ คุณเปิดรับให้เขาเข้ามาเถอะครับ มีแฟนไปเถอะครับ เพราะความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอ แต่ถ้ารักครั้งนี้จบลง มันก็คงเป็นประสบการณ์ ที่ทำให้เราเติบโตครับ